สถานีวัดมังกร เที่ยงกว่าแล้วไปแล้ว วันที่เก้า เมษายนสองห้าหกแปด นั่งมาจาก สุขุมวิท สิบหกบาท ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกร สายสีเขียว วันที่เก้าเมษายนสองห้าหกแปด มาวัดมังกรนะ แล้วลิฟต์อยู่ตรงไหนวะเนี่ยไม่มีลิฟต์อะ ไฟใต้ดิน วัดมังกรนะ โอ้ยหกสิบองศาเนี่ย ชันมากเลยอะ ถ้าเดินนี่ดูไม่จืด ไฟวัดมังกรนะนี่ วัดมังกร บีเอ้ย เอ็ม อาร์ ที สายสีเขียว สถานีวัดมังกร นั่งมาจาก สุขุมวิทอโศก ค่าโดยสารสิบหกบาท ครึ่งราคานะ ใช้บัตร บัตรอะไรวะเขาเรียกบัตรอะไรบัตรประชารัฐ ไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> เนี่ยไปเยาวราชก็ได้ ไปได้เยอะแยะเลย แปลงนามหมูมี ซอยอิสรานุภาพ ตลาด เด้งบวยเอี้ย ไปเสือป่า <laughs> วัดมังกรกมารวาส ทางออกนี่ไงลิฟต์ ถึงแล้วถนนเจริญกรุง เนี่ยโลร้อยเดียวเองเขาบอก ลากบัว หน้าวัดมังกร หน้ารถไฟใต้ดินมาแป๊บเดียวเองเนี่ย
รถผมไม่ดีเลยปั๊มบนแม่งพัง
ร้อยเดียว
ลูกสูบปั๊มลูกสูบปั๊มน้ำมัน
โอ้ยแสดงว่า คนซื้อ คนขายขายได้โลเท่าไหร่วะ ร้อยเดียว คนขายนี่ผมออกมาจากที่นี่มั้ง
จะซื้อถั่วอื่นไหม
วัดมังกรกมารวาส วันที่เก้า เมษายนสองห้าหกแปด หน้าวัดมังกรเลยนะเนี่ย นี่วัดมังกร ไม่มีคนเลยเงียบ คนไปไหนหมดอ่ะ นักท่องเที่ยวน้อยกว่าวันนี้